และคณะกรรมการทุกท่าน ได้ให้เกียรติและเสียสละเวลา ในการมาประเมินในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจกับชุมชน สังคม ซึ่ง ในตำบลนี้ นะครับได้เสวนากับท่านเจ้าคณะตำบลท่านก็บอกว่า โรงเรียนแห่งนี้ ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ เป็นสิ่งที่ชุมชน ได้เข้ามาเรียนรู้นะครับเป็นตัวอย่างให้กับชุมชน ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้เสียสละเวลาในการมาประเมินในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ท่านประธานเครือข่าย ท่านผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนายอดิเทพหวนหอมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้งอาฮวน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ โรงเรียนบ้านแก้งอาฮวน ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เมื่อปีพุทธศักราช 2556 และได้มีการพัฒนาต่อยอดมาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าบริบท เหมาะแก่การพัฒนานะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ทั้งหมด 38 ไร่นะครับ ดังนั้นนะครับในการ พัฒนาต่อยอดในครั้งนี้นะครับกับผมเองได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านวิชาการนะครับ การบริหารงานบุคคล บริหารการเงินและสินทรัพย์ แล้วก็การบริหารทั่วไปนะครับ ตลอดจนได้นำเอาความรู้ที่ได้นะครับ มาน้อมนำใช้ในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้แห่งนี้นะครับ และได้มีโอกาสนะครับ ไปศึกษาดูงานนะครับโรงเรียนศาสตร์พระราชาที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 จังหวัดเชียงรายนะครับ ครั้งนี้ ถึงอยู่แล้วก็เลยขออาสาสมัครไปกับท่านนะครับทางสำนักงานเขตท่านให้โอกาสนะครับ ครั้งนี้แล้วก็ได้นำคณะครูนะครับ และบุคลากรทางการศึกษา ไปศึกษาดูงานที่โรงเรียน บ้านดอนคาและโรงเรียนคุณวิทยา อำเภอขุนหาญสปปศรีสะเกษเขต 4นะครับ และ ล่าสุดนะครับก่อนที่จะ ประเมินเตรียมรับการประเมินศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้
เคยทำงานด้วยกันอยู่ที่โขงเจียมนะครับ
ครับ
จำได้
เป็นท่านประธาน และคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับโรงเรียนบ้านแก้งอาฮวนนะครับ ผมเป็นประธานเครือข่าย
อืม
ท่านตั้งใจทำงาน
อืม
ตั้งแล้วก็ ทำที่โรงเรียนแล้วก็นักเรียนก็นำ ความรู้จากโรงเรียนไปสู่ชุมชน
อืม
นะครับไปทำที่บ้านด้วย เป็นหมู่บ้านที่เกษตรกรรม
อืม
นะครับ แล้วก็นำพืชผลที่ผลผลิตได้ก็นำไปขายบ้างแล้วก็เป็นปันกันกินตามครัวเรือนนะครับ
อืม
ก็ขอเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณ
ครับอืม
มีคำกล่าวไปว่า ท่านเป็นครูใช่ไหม ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี นะครับจุดตรงนี้ โรงเรียนบ้านแก้งอหวน พวกเราได้ร่วมด้วยช่วยกันทั้งภาคีเครือข่ายทั้ง สำนักงานเขตพื้นที่ เพื่อให้ ชุมชนตรงนี้เด็กตรงนี้เป็นคนดี เพื่อก้าวต่อไปพัฒนาประเทศ ในนาม สถานีเทศและ ขับเคลื่อนไปกันของเขตพื้นที่ ขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการ ที่มาชี้ มาแนะ มาเติมเต็มให้พวกเรา พวกเราจะนำ ไปพัฒนานักเรียน ให้เป็นคนดีต่อไป ผมวิรัต ท้าวดำขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากท่านปลัด อำเภอตะการพืชผลนะครับซึ่งเป็นผู้แทนภาคประชาชนนะครับ กราบเรียนท่าน ผู้อำนวยการเขตท่านดร.ทศพรท่านรอง เขตอารันด้วยนะครับท่านดร.ทั้งสองท่านท่านสันนิเทศด้วยนะครับท่านวิรัตและผอ.กลุ่ม และสำคัญวันนี้ก็ท่านผู้บริหารในกลุ่มเครือข่าย ครูนักเรียนหัวหน้าส่วนราชการนะครับต้องขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาต้อนรับพวกเรานะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับทำไมผมต้องขึ้นต้นด้วยบทกลอนที่เป็นคติสอนใจ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือด้านหลัง อีหินถังน้ำสมัยนั้น ประโยชน์มากมายแต่ช่วงหลังมามันรั่วมันซึม กระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันคือพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง จากเป็นภาชนะบรรจุน้ำกลายเป็นแหล่งเรียนรู้นั่นคือมีการพัฒนาคือพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ผมมองแก้งอหวนแล้ว สะอาดร่มรื่นต้องขอชมเชยนะครับ เหมือนกับนโยบายของสพฐ.คือเปิดห้องเรียนให้กว้าง เอาสิ่งรอบข้างเป็นครู เวลานกมันอยู่ในกรงเวลานักเรียนมันอยู่ในห้องเรียนถ้ามันมีโอกาสได้ไปห้องน้ำมันจะมีความสุข แต่ถ้ามันมีโอกาสได้ออกนอกห้องเรียนไปเรียนรู้ธรรมชาติเขาจะยิ่งมีความสุข นี่คือสิ่งที่เรามีความประสงค์กับเกิดที่แบบนั้นนั่นคือการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนั้นคือให้เขามีความรู้ก่อนที่เขาจะไปปฏิบัติงานทำกิจกรรมอะไรนะครับต้องขอขอบคุณวันนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ สามความคุ้นเคยในการถามผอ.คือ ทุกอย่างเขาพูดงานสี่งานหมด แต่ผมถามเมื่อเช้าคือพอไปใช้ในชีวิตส่วนตัวชีวิตประจำวันไหม ผมรีดผ้าตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ ผมตัดผมเมื่อ2 วันก่อน ผมรองเท้าผมขัดตั้งแต่เมื่อวาน มองไว้ได้ว่าสร้างเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ขึ้นใช่ไหมทุกอย่างมันเป็นการพัฒนาถ้าจะมารีดเมื่อเช้าไปครับแต่คือเมื่อวันไปแล้วเขามีภูมิคุ้มกันตื่นมาปั๊บปั๊บปั๊บสวมปักเลยลักษณะนี้คือการสร้างภูมิคุ้มกันเป็นด้านที่สาม คือ2 3 4 3ก็คือภูมิคุ้มกันเหตุผลก็คือมีวันนี้ พอประมาณกับตัวเขา พอประมาณกับเวลาพอประมาณกับงบประมาณใช่ไหมมันมี2 3 3ตัวนี้ก็คือพอเพียง มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีและก็มีพอประมาณกับตัวเขา ก่อนที่เขาจะทำได้ขนาดนี้นี่ ที่ผมไม่พูดถึงงานสี่งานเพราะว่า เอาไปใช้ในชีวิตส่วนตัวก่อนจะมาถึงวันนี้นี่ เขาต้องมีความรู้ก่อน เมื่อมีความรู้ปั๊บเขารู้ความรู้ว่าเขาแต่งตัวเหมาะสมปั๊บ คุณธรรมเขาก็มีและมีความซื่อสัตย์อดทนตรงต่อเวลาหรือเหมาะสมกับตัวเขาสุดท้ายสิ่งที่เขาได้ก็คือตั้งแต่รองเท้าถึงศีรษะคือด้านวัตถุ แต่งตัว smart เหมาะกับงานเขา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีพี่มีน้องดูเป็นตัวอย่างโอ้พอแต่งตัวโก้เนาะ แบ่งปันเขาว่าแบ่งปันเขาแบ่งปันในสายตาแต่งตัวโก้เวลางานหน้าเราน่าจะแต่งตัว smart แบบเขา ได้เพื่อนได้สังคมสุดท้ายเสื้อผ้าเขาบริจาคโน่นนี่นั่นซักเสื้อผ้าก็เป็นเรื่องปกติอันสำคัญ ที่ใส่วันนี้มันเป็นวัฒนธรรมขององค์กรวัฒนธรรมของเขต2ทุกวันพุธหรือว่ามีงานเราจะแต่งชุดผ้าที่เป็นผ้าไทยกลายมาเป็นด้านวัฒนธรรมคือต้องการเห็นหน่อยมันบอกให้เนี่ยนี่เวลาสอบผ่านต่างๆผู้บริหารจบเรียนโทวิเอกเมนจะเป็นเก่งแต่ว่าเด็กหน่อย อยากให้เด็กมันตอบได้ลักษณะนี้ถ้าตอบได้ลักษณะนี้เป็นลักษณะตอบแบบเชิงลึกแบบแค่สอบสัมภาษณ์ครับ สอบสัมภาษณ์ เอาอีนางที่แต่งตัวโก้เนี่ยเขาไม่ได้ไปจีบคุณเขานะอีนางแต่งตัวโก้มันคือแต่งตัวแน่มันต้องถามเนาะอ๋อ มันก็จะเริ่มความรู้สองก่อน แล้วก็มาพูดถึงเรื่องสาม
นี้คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออมเงินไว้เป็นทุนการศึกษา รู้จักบันทึกรายรับรายจ่าย และได้รู้จักประหยัดอดออม และมีวินัยในการฝากเงินด้วยค่ะ ทั้งนี้ถ้าวันไหนหนูมีเงินมากก็จะฝากมากหน่อย แต่ถ้าวันไหนหนูมีน้อยก็จะแบ่งฝากน้อยลง โดยจะนำฝากกับคุณครูประจำชั้นทุกเช้าก่อนจะเริ่มเรียนค่ะ หนูจะนำฝากทุกวันเพื่อหนูจะได้ฝึกการออมจนเป็นนิสัย